ณ พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ท่ามกลางเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนและความพลุกพล่าน ภายในจัดแสดงผลงานศิลปะ อันน่าตื่นตา ที่ดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วเมืองแวะเวียนเข้ามาเสมอ ราวกับสถานที่แห่งนี้มีเวทมนต์บางอย่างซ่อนอยู่ มีราเด็กสาวชั้นมัธยมที่รักศิลปะ เธอชอบที่จะมาเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ที่นี่เต็มไปด้วยผลงานศิลปะหลายชิ้นที่ชวนให้หลงใหล เธอเดินชมไปรอบๆ อย่างเงียบๆ ค่อยๆ พินิจพิจารณาอย่างตั้งใจ ราวกับกำลังรับฟังเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ในงานศิลปะเหล่านั้น แต่มีภาพวาดภาพหนึ่งที่เธอสนใจเป็นพิเศษ ภาพผู้หญิงในสวนดอกไม้ที่ดูสงบนิ่งแต่น่าค้นหา ภาพนี้เปิดให้ชมได้เพียงปีละครั้ง และวันนี้คือช่วงพิเศษที่มิราจะได้กลับมาเฝ้ามองมันอีกครั้งอย่างใกล้ชิด เธอกลับมาดูภาพนี้ทุกปีในวันเดียวกัน โดยไม่รู้เหตุผลแน่ชัด เธอรู้สึกว่าภาพนี้เปลี่ยนไปทีละน้อย ทุกครั้งที่เธอเข้ามาชมภาพนี้ เธอมักจะเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วจ้องมองรายละเอียดอย่างตั้งใจ ราวกับต้องการยืนยันให้แน่ใจว่าสิ่งที่เธอสังเกตนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกไปเอง มีราเริ่มถ่ายภาพเก็บไว้ทุกปีในวันที่เธอมาที่นี่ วันที่แสงจากหน้าต่างส่องลงมาตรงภาพพอดี เธอเริ่มเรียกภาพนี้ว่า ภาพที่มีชีวิต เพราะมันเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ ปีต่อมา มีรากลับมายังห้องจัดแสดงอีกครั้ง ในวันที่เธอตั้งใจไว้เพื่อชมภาพวาดพิเศษนี้ โดยเฉพาะ เธอเดินตรงไปยังห้องจัดแสดงภาพหญิงสาวในสวน โดยไม่แวะมองสิ่งอื่นในพิพิธภัณฑ์เลย เพราะรู้ดีว่าวันนี้คือช่วงเวลาที่เธอรอคอยมาตลอดปี เธอสังเกตว่าท่าทางของหญิงสาวในภาพเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย เงาใบไม้ในภาพก็ดูไม่เหมือนเดิม ในตอนนี้มีราอยู่ชั้นมัธยมปลายแล้ว แต่เธอยังกลับมาชมภาพนี้ทุกปี เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอคิดไว้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกยังมีคำถามมากมาย ที่เธออยากหาคำตอบ มีรากลับมาอีกครั้งในวันเดิม พร้อมกล้องและสมุดบันทึกในมือ เธอยืนอยู่ตรงมุมเดิม รอจังหวะแสงจากหน้าต่างจะตกกระทบภาพวาดอย่างพอดี แล้วเธอก็กดชัตเตอร์ แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ทุกครั้งที่ได้ยืนอยู่หน้าภาพนี้ เธอยังคงรู้สึกเหมือนเดิม ราวกับภาพนั้นมีชีวิตอยู่จริง แม้จะไม่แน่ใจว่าเป็นแค่จินตนาการของเธอหรือไม่ก็ตาม หลายปีผ่านไป มิราเติบโตเป็นศิลปินอย่างที่เธอใฝ่ฝัน และในวันนี้วันสำคัญของทุกปี เธอกลับมายืนหน้าภาพวาดเดิม ในที่เดิม เหมือนเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ปีแล้ว ปีเล่า เธอไม่เคยพลาด เธอมาทุกวันที่ สิบสาม เมษายน เพื่อบันทึกภาพใหม่ เธอรู้สึกผูกพันกับภาพนี้อย่างบอกไม่ถูก ราวกับมันเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเธอ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่เธอเฝ้าดูมัน เธอหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาเก็บภาพอีกครั้งอย่างคุ้นเคย ก่อนที่เธอจะค่อยๆ พิจารณารายละเอียดของภาพที่เปลี่ยนไปด้วยความตั้งใจ เธอเริ่มพูดกับตัวเองว่า ภาพนี้ไม่เคยเหมือนเดิมเลยจริงๆ ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่เงียบๆข้างๆ ได้ยินเธอพูด และยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และเป็นศิลปินที่วาดภาพนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เขามาที่นี่ในวันและเวลาเดิมทุกปี และทุกครั้งเขามักเห็นมีรายืนอยู่หน้าภาพนี้เสมอ และเห็นว่าเธอมีความสนใจกับภาพนี้มาตลอดหลายปี ภาพนี้ไม่ได้วาดเพื่อให้คนดูครั้งเดียว แต่วาดเพื่อให้คนดูด้วยใจที่อดทน เขาพูด เจ้าของพิพิธภัณฑ์ มองภาพวาดอย่างเงียบๆก่อนจะเอ่ยว่า ฉันไม่ได้แค่ วาดภาพ แต่ฉันออกแบบเวลาลงไปในภาพนี้ เขาอธิบายถึงสูตรสีพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้น สีที่ไวต่อแสง อัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ซึ่งจะค่อยๆเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติ เผยให้เห็นภาพที่ซ่อนอยู่ในแต่ละชั้นด้านล่าง เขาคำนวณอัตราส่วนของการผสมสีไว้อย่างพิถีพิถัน และแม่นยำทุกขั้นตอน เขาใช้สูตรสีนี้ในการวาดภาพแต่ละชั้น เพื่อให้เนื้อสีค่อยๆ เสื่อมสลายได้ตรงตามเวลาที่กำหนดในแต่ละปี เผยให้เห็นภาพที่ซ่อนอยู่ในลำดับถัดไป ทุกปี แสงจากหน้าต่างจะส่องมาตรงภาพนี้ในมุมเดียวกัน เวลาเดียวกัน และในช่วงเวลานั้น สีชั้นหนึ่งจะหลุดลอกเบาๆ เผยภาพชั้นใหม่ออกมา ทำให้ภาพนั้นค่อยๆ เปลี่ยนไปในแต่ละปี ราวกับมันมีชีวิตต้องอาศัยสายตาที่เฝ้ามองอย่างต่อเนื่อง จึงจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ มีรายิ้ม เธอไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งที่ดูนิ่งๆ จะมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ มีราเปิดสมุดภาพของเธอให้เขาดู เผยให้เห็นบันทึก ที่มีภาพถ่ายที่เธอเก็บไว้ตลอดหลายปี เจ้าของพิพิธภัณฑ์หัวเราะเบาๆ และพูดว่ามีคนเห็นมันจริงๆ สักที เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครสังเกตเห็นภาพนี้จริงๆ คุณสังเกตมันด้วยใจ ไม่ใช่แค่ดวงตา เขากล่าว ก่อนจากกันเจ้าของพิพิธภัณฑ์เขาหันมาถามมีราด้วยแววตาที่เปี่ยมความเชื่อมั่นในตัวเธอ เธอเคยคิดไหม ว่าวันหนึ่ง ตัวเธอจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่จุดประกายให้ใครบางคน ได้เหมือนที่ภาพนี้ทำกับเธอ มีรามองภาพวาดครั้งสุดท้าย และคิดในใจว่า สิ่งมหัศจรรย์บางอย่างจะเปิดเผย ก็ต่อเมื่อเราได้ใส่ใจมันจริง ๆ แล้วเธอก็เขียนข้อความนี้ลงไปในสมุดบันทึกของเธออย่างมีความสุข